อ่าครับ วันนี้จะมากิน มะม่วง ข้าวเหนียวมูน นี่ครับทุเรียนครับ ทุเรียน ลูกใหญ่ จะกิน เมี่ยงคำทุเรียนมะม่วงครับ สุดยอด โอ้ยดูดูดูทุเรียนโอ้โห เต็มหน้า โอ้โห นี่ครับ ว้า ใส่โอ้ย ข้าวเหนียวมูนครับข้าวเหนียวมูน หอมใบเตยหอมมาก โอ้โปะ โปะด้วยมะม่วงครับ โอ้โห ว้าว กินแล้วนะครับ อืม อืม ทุเรียนต้องกรอบครับทุเรียนต้องกรอบ หวาน มะม่วงสุก ลื่นคอ อืม อืม ลูกใหญ่ดิ อืม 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 อร่อยมากครับ นานๆทีแล้วกัน อย่ากินทุกวัน จะอ้วน อืม ดูลูกทุเรียนครับ เริ่มเทิมเลย น่าจะแปดโลเก้าโลมั้ง ข้าวเหนียวมูน มะม่วงทุเรียน ไม่อ้วนหรอก นิดหน่อย โอ้ย อ้วนแล้ว
ใครกับเมย์ไป ปิดหน้าปิดหน้า ปิดหน้าเมย์ไหม
มา จะขั้นสูงสุดแล้วเนาะ
อือหือ นี่มัน
มานะคะก๋วยเหนียวทุเรียนค่ะ
เมี่ยงคำทุเรียน
เขาเข้มหมดแล้ว
เออ
อะไรครับ